ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีนะคะหรือว่า MadamPee Horo Channel นั่นเอง วันนี้ค่ะเราจะมาทำนายดวงนะคะเป็นดวงครึ่งปีของคนราศีเมษ สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยใครสนใจ ที่จะ ติดตามคอนเทนต์ของแม่หมอก็กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะคะวันนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะ คำทำนายในวันนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะไม่สามารถตัดสินใจอะไรใหญ่ๆได้จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะตอนนี้แม่หมอก็มีโปรดูดวงส่วนตัวเหมือนกันนะคะแจกองค์พระแม่ลักษมีนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้เช่นกัน วันนี้เดี๋ยวช่วงของวันหรือเวลาเนี่ยจะแปะเอาไว้ให้นะคะว่าคนราศีเมษเนี่ยเกิดช่วงเวลาไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะวันนี้จะพูดถึงทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะรวมไปถึงสุขภาพด้วยนอกจากนี้ยังมีวิธีการเสริมดวงในช่วงครึ่งปีหลังมาให้กับคุณทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องของการงานกันดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะ หรือลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างมากระทบจิตกระทบใจ แม่หมอแค่รู้สึกว่าใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ มันไม่ได้เป็นทุกคนที่จะเจอปัญหานี้ ไม่ได้เป็นทุกคนที่จะมีพลังงานไพ่แบบนี้ ชาวราศีเมษนะคะ พี่หมอแค่รู้สึกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การมีความสัมพันธ์ การมีความรักในที่ทำงาน แล้วมันจะทำให้คุณมีปัญหา ระวังคุณจะเจอเรื่องนี้ ซึ่งถามว่าเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับเรื่องการงานของคุณไหม มีโอกาสจะส่งผลโดยตรงนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ย คือถ้าความรักของคุณในที่ทำงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดี หลายๆอย่างของคุณมันจะออกมาดี แต่เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ให้ระวังความรักความสัมพันธ์ มันจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน ซึ่งมันก็เลยทำให้การงานเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับคน ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีโอกาสจะเกิดขึ้น มีโอกาสที่คุณจะมีปัญหาในเรื่องของงาน แค่รู้สึกว่านอกจากเรื่องของการงานที่คุณจะมีปัญหาเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของงานอีก ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณทำงานหนักมากจนเกินไป พยายามมากจนเกินไป พยายามอะไรหลายๆอย่างมากจนเกินไป จนทำให้ คุณมีปัญหาในลักษณะที่ ป่วย ทำให้คุณป่วย มีผลพวงระยะยาว มองว่าเหมือนแบบคุณอาจจะทำงานหนักมากๆ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความพยายามกับเรื่องของงานมากๆ เหมือนกับคุณอยากได้โบนัสก้อนใหญ่ คุณอยากให้ผู้ใหญ่เห็น ความสามารถของคุณอะเท่าที่ดูอะครึ่งปีหลังเนี่ยทำได้แต่อย่าหักโหมมาก มันมีคนมองดูคุณอยู่ คือแม่หมอแค่รู้สึกว่าปลายทางในเรื่องของการงานอะมันดีอยู่แล้วไพ่มันขึ้นนะคุณมีเกณฑ์จะได้รับการโปรโมทแบบ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์เฉลิมฉลองในเรื่องของการงานมีการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานหรือมีการขยับปรับตำแหน่งแบบ ก้าวกระโดดเลยทีเดียวแต่อย่างที่บอก on the way อ่ะมันอุปสรรคค่อนข้างเยอะความพยายามค่อนข้างเยอะคุณอาจจะโดนพิสูจน์ความสามารถค่อนข้างเยอะ เรื่องของการงานอย่างที่บอกคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าอย่างที่บอก หนทางมันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบไง คุณ มองว่าเหมือนกับคุณอ่ะเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูแก่คนในที่ทำงานเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะคุณเหมือนไปโฟกัสกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งมันทำให้เกิดการผิดพลาดในเรื่องของงานได้ครึ่งปีหลังเนี่ยระมัดระวังเลยนะ ไพ่ก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าสำหรับคนราศีเมษเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานไม่ได้แบบจริงๆจังๆเต็มที่นะคุณจะมีปัญหากับเรื่องนี้ ไพ่มันขึ้นเลยว่าเหมือนแบบคุณมีเกณฑ์จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณกลับไปโฟกัสแบบจริงๆจังๆคุณมีเกณฑ์จะได้แบบโปรโมทแล้วเหมือนโบนัสของคุณจะก้อนใหญ่มาก สมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะประเมินได้สักเกรด A หรือ B บวกอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปได้ A บวกก็ได้มันเลยทำให้คุณแบบโบนัสของคุณมันก้อนใหญ่ขึ้นคุณจะได้รับความไว้วางใจจากคนในที่ทำงานหรือว่าเจ้านายของตัวคุณเองมากขึ้นแต่อย่างที่บอกนะคะ ปัญหาในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาชู้สาวปัญหาเรื่องของความรักหรือทะเลาะกับใครสักคนนึงช่วงครึ่งปีประมาณช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเกิดเรื่องแนวๆเนี้ยเกิดขึ้นแน่นอน บอกเลยว่าเรื่องการงานเนี่ยถ้าคุณไม่ยึดติดกับบางอย่างมากเกินไปคุณไม่ เครียดกับมันมากเกินไปสบายๆชิลๆกับมันพิสูจน์ผลงานของตัวเองไปแม่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินกันดีกว่าค่ะเรามาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาหรือราศีเมษนะคะมองว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ จากพ่อจากแม่จากเจ้านาย เหมือนกับคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมาลงทุนหรือขยับขยาย ทำบางอย่าง แต่ด้วยความที่คนลัคนาราศีเมษเนาะบางทีคุณก็เหมือนแบบทำอะไรก็สุดโต่งอะบทจะไม่เอาก็ไม่เอาเลยไพ่ก็ขึ้นในลักษณะที่ว่าเงินตัวเนี้ย คุณก็ต้องคิดหรือตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะไปลงทุนทำอะไรเหมือนกับคุณก็ได้มาชิลๆระวังว่าตัวคุณเองจะเอาเงินก้อนนี้หรือว่าเงินที่คุณจะขยับขยายเนี่ยไปทำอะไรที่มันแบบไม่ได้เกิดประโยชน์ต้องระมัดระวังเลยนะระวังจะไปหมดกับอะไรที่มันแบบเป็นกิเลสอ่ะอาจจะไปเปย์คนเยอะไปเที่ยวหมดเงินเยอะไม่ได้ทำอะไรเหมือนที่ตั้งใจไว้ การเงินนะบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณบริหารดีๆมันจะสามารถต่อยอดไปในเรื่องของอนาคตเรื่องของการศึกษาการขยายธุรกิจหรือว่าตัวคุณเองอยากไปลงทุนมันก็ทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีเมษนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยระวังว่าตัวคุณเองจะหมดไปกับเรื่องของการรักษาตัวเองบางคนก็หมดไปกับการผ่าตัดฝังเข็มบางคนก็มี plan จะทำศัลยกรรมช่วงปลายปีอ่ะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เสียเงินไปกับตรงนั้นและเป็นเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะผ่าตัดใหญ่บางคนอาจจะเสียเงินจากการดูแลรักษาคนในครอบครัวที่ป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาล ยังไงช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยราศีเมษมองว่าบางทีก็ค่อนข้างสะบักสะบอมในบางเรื่องเหมือนกันนะแต่ไม่ได้สะบักสะบอมหนักขนาดนั้นนะ คือคุณนะเป็นคนหาเงินเก่ง คุณเป็นคนหาเงินเก่งแต่เป็นคนชอบท้อแท้ง่าย แล้วไงอีก มองว่าการเงินน่ะถึงแม้ว่ามันจะหมดไปกับเรื่องบางอย่างที่แม่หมอบอกแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งคุณหามาได้ บางครั้งอ่ะคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ไม่จมกับอะไรนานกำลังใจไม่ค่อยมีหรอกบางครั้งแต่เป็นคนที่เข้มแข็ง เหมือนกับคุณ จะป่วยหรือเศร้าหรือหดหู่ใจอยู่แค่ประมาณช่วงแบบไม่เกิน3วันบางคนก็เกินแบบไม่เกินอาทิตย์คุณจะฮึดสู้ขึ้นมาได้ใหม่เพราะคุณรู้สึกว่าแบบ passion ของคุณมันคือการใช้เงินอะ passion ของคุณมันคือเรื่องของการใช้เงินฉะนั้นคุณก็จะคิดแล้วคิดอีกคิดหน้าคิดหลังคุณจะเหมือนกับเอาวะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ มองว่าเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็ยังดูแลไปได้แบบ flow นะไม่อยากให้คุณคิดมากในเรื่องของการเงินนะคะคุณมีเกณฑ์อย่างที่บอกคุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งอย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นแน่นอนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของความรักกันดีกว่านะคะ
เรามาต่อกันที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยคนโสดนะคะ บอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยจะยังไม่ move on เลย เหมือนคุณรู้สึกว่าแบบ คุณเหมือนทำตัวเป็นผู้ประสบเหตุหรือทำตัวเป็นเหยื่อ คุณเหมือนกับคุณยังติดหล่มบางอย่างอยู่เลยอะเหมือนกับแต่ไพ่มันขึ้น8ดาบเหมือนตัวคุณเองอะอยากมีใหม่นะแต่ก็กลัวความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา move on ก็คือไม่ move คือ move on เป็นวงกลมสุดๆ จริงๆถามว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาหาคุณไหมมองว่ามีนะมีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจากที่ไกลๆบางคนก็รุกจีบแบบ งงๆบางคนก็เป็นคนใกล้ตัวที่เขาอายุมากกว่าเขาก็อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนิ่งๆไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะลุกเข้ามาจีบคุณเยอะแต่ไพ่ก็แนะนำว่าสำหรับคนโสดนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องดูความเป็นจริงดูปัจจุบันมากขึ้นเปิดใจมากขึ้น บางครั้งด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับ ไม่ยอมทำอะไรสักอย่างนึงให้มันชัดเจนอะเหมือนกับ เสียใจได้แต่ให้เสียใจได้ไม่เกินแบบ2อาทิตย์ พยายามแบบออกไปข้างนอกเพื่อให้เจอคนอื่นบ้าง เหมือนตอนนี้กำลังโทษชะตากรรมตัวเองอยู่ว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้สำหรับคน สำหรับเขาเรียกว่าอะไรสำหรับ คนราศีเมษเหมือนคุณยังโทษว่าตัวเองเป็นผู้ประสบเหตุอยู่เลย ไพ่ก็ขึ้นนะว่าเหมือนแบบ จริงๆคุณเป็นคนที่แบบมีความสดใสอ่ะคุณแค่ต้องออกไปเผชิญด้านนอกบ้างตอนนี้ยังแบกไว้อยู่เลย ไพ่แนะนำนะคะว่าสำหรับคน ราศีเมษ ความรักที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะดีเพียงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะต้องคิดที่จะออกมาจริงๆเพราะไม่งั้นครึ่งปีหลังอ่ะมันจะเป็นเหมือนแค่การพูดคุยแบบกลัวๆไม่ได้มีการเริ่มต้นอะไรอ่ะ มองว่าถ้าเกิดคุณแบบ คุณเดินหน้ากับชีวิตตัวเองคุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง คุณไม่ต้องโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่มากมายอ่ะ มีโอกาสที่จะโอเคมากขึ้นนะไพ่ขึ้น10ถ้วยเนี่ย จริงๆถ้าคุณแบบหลุดจากจุดนี้ได้ พยายามปรับตัวคนโสดบอกเลยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่แบบ คบหาดูใจแป๊บเดียวคลิกกันแต่งงานมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะไพ่ขึ้น10ถ้วยมีโอกาสที่จะเจอความสุขในชีวิตของความรักของคุณ แต่อย่างที่บอกคุณต้องเปิดใจให้มากกว่านี้ ถ้าคุณเปิดใจ ไพ่ขึ้น10เหรียญคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือคนคุยกันบ้างนะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่เพิ่งตกลงคบกันเป็นแฟนนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะชาวราศีเมษเนี่ยที่เห็นนะคะว่า เหมือนกับจริงๆความรักของคุณน่ะมันก็เป็นความรักที่ดีอยู่แล้วนะแต่คุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากอ่ะแล้วพอคิดมากเนี่ยคุณไม่ได้แค่คิดมากประมาณนึงนะคุณคิดมากถึงขั้นว่าคุณเนี่ยไปสร้างความปวดหัวให้กับ คนที่คุณคบหาอยู่อาจจะเพราะว่าเขาไม่ชัดเจนเขาดูนิ่งๆเขาดูไม่โรแมนติกเขาดูไม่ตรงปกเหมือนที่คุณกับเขาแบบคุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ ไพ่ก็ขึ้นนะว่าจริงๆความรักของคุณมันโอเคขึ้นแล้วมันโอเคกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่เคยหายกันไปแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็หายไปอีกแล้วเพิ่งกลับมาหลายรอบแล้วอาจจะเกิน2รอบแล้ว จริงๆคือลึกๆคุณ2คนมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมีความรักอันดีต่อกันเพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบชอบเอาชนะชอบนิ่งซึ่งคุณไม่ชอบแต่ก็คือเหมือนกับลึกๆมันก็เหมือนแบบรักไปแล้วอะพอมันรักไปแล้วมันก็ไม่สามารถถอนตัวตัวเองขึ้นมาได้ จากหน้าไพ่มองว่า มีกับคนคนนี้ค่ะกับคนที่คุณคุยอยู่อะ อย่างที่บอกความรักพลังงานมันสลับกันได้เนาะกับคนที่คุณคุยอยู่อะคนคนนี้เขาเป็นคนชอบให้พูดอะไรตรงๆ คุณอย่าพยายามให้เขาต้องเดาเองว่าคุณคิดอะไรไพ่มันขึ้นมันต้องมีการสื่อสารพูดคุยกันอยู่ตลอดมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น บางครั้งเนี่ยเหมือนกับ การที่คุณทำตัวเป็นมนุษย์เข้าใจเนี่ยแล้วคุณไม่เข้าใจจริงๆมันทำให้คุณมีปัญหาในระยะยาวได้นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเรื่องนึงคือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองในช่วงประมาณครึ่งปีหลังนะคะชาว ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคุณเพิ่งคบกันนะ ระมัดระวังความขี้งอนขี้น้อยอกน้อยใจของคุณถ้าคุณไม่จัดการตัวเองให้ดี มันจะมีปัญหากับคุณแน่นอนในความสัมพันธ์ คุณเป็นโนหนึ่งสำหรับเขาแต่คุณชอบทำตัวเหมือนคุณไม่มีค่า ไพ่ขึ้นนะว่าเหมือนแบบ ความสัมพันธ์มันจะไปต่อหรือไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คือทั้งคุณและเขาอาจจะมีคนเข้ามาให้พูดคุยเยอะคุณอาจจะเจอบททดสอบในช่วงครึ่งปีหลังกันเยอะพอสมควรสำหรับชาวราศีเมษนะแต่มองว่าถ้าเกิดคุณผ่านจุดนี้มันไปได้คุณจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ฝึกจิตตัวเองบ่อยๆ บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปได้ไกลมากกว่านี้ตอนนี้เขากำลังเฝ้าดูคุณอยู่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้างไหม เพราะบางทีคุณชอบทำตัวเหมือนคุณแบบ คุณไม่อยู่ในสายตาเขาคุณชอบทำตัวเหมือนคุณแบบไม่มีคุณค่าเหมือนคุณชอบทำตัวว่าคุณโดนทิ้งอ่ะเอาง่ายๆ ไพ่ก็แนะนำนะคะว่า ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้พูดคุยกับเขาในแบบที่คุณควรจะพูดคุยไม่คิดเองเออเองไม่ด่วนสรุปหรือมโนบางอย่างที่เป็นลบมากเกินไปพูดคุยกันตรงๆความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะไปได้ดีกว่านี้อีกจริงๆนะวันนี้เขาก็คลั่งรักคุณแล้วแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงในจุดที่คุณพอใจ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีโอกาสตกลงปลงใจหรือมีโอกาสพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตที่ไกลกว่านี้แน่นอน ไพ่แนะนำว่าคุณอะ ต้องเป็นจุด safe zone ให้เขาแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้น คุณเป็นโนหนึ่งในใจเขาอยู่แล้ว แต่เขาแค่เหมือนกับ เขาแค่รู้สึกว่าบางครั้งคุณเปลี่ยนไป อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ขนาดนั้นแต่มองว่าถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้อะมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องของสุขภาพและโชคลาภค่ะในเรื่องของสุขภาพและโชคลาภเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันสดๆเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะก็จะเป็นเรื่องของอาการนอนไม่หลับ มีภาวะ คิดมาก บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีภาวะในเรื่องของการเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าหรือ เอาง่ายๆว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะต้องไปหาหรือไปพบไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะเพื่อให้ความรู้สึกบางอย่างที่มันติดติดขัดขัดอยู่เนี่ย มีคนช่วยพยุงขึ้นมา บางทีเนี่ยคุณไม่ได้เป็นแบบซึมเศร้าโดยตรงหรอกแต่เหมือนคุณมีภาวะแฝง ให้ระวังเรื่องของอาการนอนไม่หลับเนี่ยคือชัดมากๆบางคนเนี่ยคือแบบ
นอนน้อยตื่นมากลางดึกเป็นประเภทแบบว่ากลางวันง่วงกลางคืนไม่นอนอะไรเงี้ยคุณเป็นเหมือนแบบคุณซึ่งคุณไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแล้วนอกจากนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอาการพวกช่องปากฟันผุอะไรอย่างเงี้ยคือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะยังไงก็สิ่งที่เห็นก็คือคุณอาจจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการแบบซื้อประกันสุขภาพหรือซื้อเป็นแบบรายเดือนเพื่อดับดาวเสียในเรื่องของสุขภาพของคุณให้มันโอเคมากขึ้นนั่นเองอย่างที่บอกอาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าซื้อประกันเป็นรายเดือนแต่คุณไปพบจิตแพทย์ไปปรึกษาจิตแพทย์ จ่ายเงินในส่วนนั้นไปก็ถือว่าอ่ะมันก็ทำให้เรื่องของสุขภาพคุณ ไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเพราะว่าคุณไปถึงผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะสามารถช่วยคุณได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ โชคลาภกันดีกว่า โชคลาภของชาวราศีเมษนะคะไหนดูซิมีบ้างไหม โชคลาภของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆมันก็เป็นการเสี่ยงแบบ ได้มาแค่ก้อมแก้มอ่ะไม่ได้เยอะอ่ะเหมือนกับว่าบางทีแบบถ้าไปตัดสินใจแบบเล่นอะไรที่แบบจริงจังมันอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือเหมือนกับบางทีคุณชอบเป็นคนเสี่ยงโชคนะแต่ว่าชอบเอาชนะด้วยบางครั้งเงินมันก็เลยหมดไปกับการอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันหมดแบบไร้สาระอยู่เหมือนกันนะ แต่คุณนอกจากนี้คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักนะ ที่เห็นคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักนะที่แม่หมอเห็น เขาอาจจะให้เป็นของกำนันเป็นของขวัญหรือเป็น pocket money เล็กๆก็ได้ เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีการไปเที่ยวด้วยกันก็เลยได้รับเงินตรงนั้นมาหรืออาจจะได้เป็นของขวัญ บางคนก็ได้เป็นแบบอย่างที่บอกบางคนก็ได้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ค่อนข้างมีมูลค่าเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเสริมดวงนะคะของคนราศีเมษตลอดครึ่งปีหลังของคุณจะต้องเสริมดวงด้วยอะไรบ้างไปดูกันนะ เรามาดูวิธีการเสริมดวงของชาวราศีเมษนะคะวันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่เซตใหม่นะคะเป็นไพ่ของคนไทยนะคะชื่อว่าไพ่ขลังค่อนข้างสวยมากเลยเป็นไพ่คนไทยแบบไทยจ๋าเลยเป็นออราเคิลนะคะมาดูกันว่า วิธีการเสริมดวงในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะคุณต้องเสริมดวงหรือเสริมโชคด้วยอะไรบ้าง ไหนดูซิ ชัดมาก อ่ะ มาแล้วชัดมาก ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นเป็นอิสรภาพ freedom นะคะมองว่าคุณอาจจะต้องเสริมดวงด้วยการปล่อยสัตว์ อาจจะปล่อยเป็นคู่อาจจะมีเรื่องของการปล่อยนกเป็นคู่ หรือปล่อยสัตว์ใหญ่อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง มองว่าเหมือนกับบางอย่างเนี่ย มันมีกรรมบางอย่างของคุณที่รอวันแก้ไขอยู่ มีกรรมบางอย่างรอวันแก้ไขอยู่บางคนอาจจะเสริมดวงอีกเรื่องนึงด้วยการขอขมากรรมสวดขอขมากรรมทุกวันก่อนนอนนะคะก็จะช่วยได้อย่างน้อยมันไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่มันทำให้ทุเลาลง
นอกจากนี้ สำหรับใครที่บูชาพระแม่สายพระแม่ต่างๆ ปีนี้นะคะราศีเมษนะคะครึ่งปีหลังคุณอาจจะต้องหันมาบูชาองค์พระแม่ลักษมีแบบจริงจังนะคะ พระแม่ลักษมีองค์แบบบูชาแบบจริงจังเลยในเรื่องของการแบบ เสริมเรื่องความรักเสริมเรื่องการเงินหรือว่าเวลาคุณทำบุญสวดมันตราอะไรอย่างเงี้ยพยายามนึกถึงพระแม่อยู่บ่อยๆมันก็จะทำให้สิ่งที่คุณคิดหรือหวังเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ และอันนี้เป็นดวงนะคะทั้งหมดที่กล่าวมาหรือว่าแม่หมอพูดมายาวบ้างไม่ยาวบ้างผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะ ก็อันนี้เป็นดวงของราศีเมษลัคนาเมษนะคะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยังไงก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปของราศีอื่นๆถัดไปค่ะ